อันยองอันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMA Channel กันอีกแล้วนะคะเราตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเกม Genshin Impact กันอีกเช่นเคยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีการเปิดนะคะ quest ของ Summer หรรษานะคะ ฉากที่สี่นั่นเองค่ะอืมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าฉากที่สี่ของวันนี้จะเป็นบทสรุปของปริศนาหรือเปล่านะคะอุ้ยใช้คำว่าปริศนาสุดท้ายด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อืม quest ระดับตำนานเนาะ ปริศนาสุดท้ายคำตอบที่ถูกเก็บซ่อนอยู่จนถึงวันนี้นะคะ ซัมเมอร์หรรษากับเกาะมหัศจรรย์ฉากที่สี่นะคะ อ่า บอกว่าพักผ่อนจนถึงเช้าตรู่ของวันถัดไปเนาะ ด้วยความพยายามร่วมกันในที่สุด คนกลุ่มหนึ่งก็ค้นพบวิธีแก้ปริศนาอย่างสุดท้าย ความจริงใกล้เข้ามาแค่เอื้อมแล้ว อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าคีจะประมาทแบบสุดๆ คำถามที่มีมาตลอดอย่างเงียบๆนั้นที่แท้จริงแล้วก็คือ ก็คืออะไรล่ะ อืม เราไปที่แคมป์กันดีกว่าค่ะ
명예기사님,
โอ้ยอัศวินผู้มีเกียรติทางนี้ค่ะ
여기에요.
อืม พวกปลาเป็นยังไงบ้างคะ อุ๊ย ปลามาติดแล้วทุกคน
예상했던 대로 수정이 몰려들었어.
เป็นอย่างที่เราคาดไว้ พวกมันดึงดูดเข้ามาหาคริสตัล
예!
เย้จับปลา
물고기 잡다!
จับปลา จับปลา โอ้ยน่ารัก น้องคีน่ารักมาก ชอบตอนกระโดดสุดๆ
안 돼, 안 돼!
ฮะ อันเด อันเด ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
클레는 물고기를 폭파해버릴지도 모르니까
เพื่อไม่ให้คีระเบิดปลาจนหมด
잡는 건 우리한테 맡겨.
หน้าที่จับปลาให้เราจัดการเองดีกว่า
이런 건 우리도 베테랑이니까.
เพราะถึงยังไงเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการหาวัตถุดิบในป่านะ
<laughs> 명예기사 오빠, 비늘 놓을 거야?
พี่อัศวิน ผู้มีเกียรติต้องวางเกล็ดปลาแล้วใช่ไหม อืมเรียกเราโอปป้าด้วยแฮะ
클레,
คลี
클레는 손이 안 닿아.
คลีเอ็มไม่ถึงเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่ช่วยนะคลี อืม พอคีพูดว่าวางเลยพี่ก็วางนะ โอเคไหม
응, 좋아.
เออ โอเคได้เลย
근데 클레 이런 거 잘 몰라.
แต่ว่าที่ จริงแล้วคีไม่ค่อยเข้าใจขั้นตอนนี้เท่าไหร่
클레는 오빠 믿어.
แต่คีเชื่อพี่นะ
분명 잘 놓아줄 거야.
แต่ พี่ช่วยวางแทนคี ผมไม่มีปัญหาแน่นอน อ้าวทำไมไม่อุ้มล่ะ
그럼 비늘은 우리가 놓을게.
งั้นเราจะวางเกียรติปลาแล้วคีก็
아,
เปิดกลไกสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะ
마지막 제일 중요한 장치는 클레가 눌러봐. 응, 응.
เออ ได้เลย อุ๊ย ทำไมวันนี้มันน่ารักจังเลยวะคี
도도 대마왕,
ฉันจะได้เจอเธอแล้ว นะ
드디어 널 보는구나.
โดโดคิง
후,
ฮิฮิ
정체를 드러내시지.
ฉัน อ่าได้รู้สักทีว่าหน้าตาเธอเป็นแบบไหนกัน
클레 정말 신났네.
ทะเล ดูตื่นเต้นสุดๆไปเลย
명예기사 오빠,
แกสวินผู้มีเกียรติ
힘내.
สู้ๆนะ
클레가 힘을 줄게.
หนูเอาใจช่วย
클레!
ลี ระวังเก็บปลาเรียบร้อยแล้ว
잘했어.
เยี่ยมไปเลย
<laughs> 그럼 다 음은
ต่อไปก็เป็นตาคีแล้วสินะ
클레 차례 맞지? 응! 저기 저 장치 는 클 레한테 맡길게.
อืม ฝากเธอจัดการกลไกทางนั้นด้วยนะ
좋아.
ได้เลย
응?
คลีฮะอาบิโด เอาฉันเหรอ ฉันพูดเหรอ ระวังตัวด้วยนะ
응, 알 았어.
อืม เข้าใจแล้วล่ะ ไปเลยคลี เตะมันออกไปเลย
어. 클레, 왜 그 래?
คลี เป็นอะไรไปหรอ
클레는 걱 정돼.
คีคีก็ว่าถ้าโดโดคิงอยู่ข้างในนี้จริงๆและจะทำยังไงดี
이 안 에 진짜 도도 대마왕이 있으 면 어쩌 지? 도도 대마왕 이
แล้วถ้าโดโดคิงไม่ยอมรับให้คีเป็นครอบครัวของ
클 레가 도 도코의 가족 이라는 걸 인정 안 해 주거 나
โดโดโคอ่ะหรือหรือ
혹시라 도
หรือว่าคีเกิดแพ้เขาล่ะอี
클레 가 진다 면 그럼 도 도코는 클레랑 함께 할 수 없 어.
ถ้าอย่างนั้น โดโดโคก็คงไม่ได้อยู่กับคี และแม่ก็คงจะเสียใจ
엄마도 슬퍼 할 거야. 도 도코 는
โดโดโคเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่แม่มอบให้หน
엄 마가 클 레한 테 준 소중한 친구인데.
ู
그래 서
หนู หนูไม่กล้ากด
못 누르 겠어.
นี่สินะคำถามที่อยู่ในใจของคลีตั้งนานนะ
명예기사 오빠 가
พี่อัศวินผู้มีเกียรติพี่กดแทนหนูได้ไหม
클 레 대신 눌러 주면 안 될까?
อ๋อคีพี่กดแทนหนูไม่ได้
왜?
ทำไมล่ะ เพราะพี่ต้องจับอุปกรณ์ให้แน่น ไหนวะไม่จะจับเลย แบบนี้ถึงจะได้ปกป้องหนูได้ยังไงล่ะ
그래, 클레. 모 두 너와 함 께하고 있어.
ใช่แล้วคลี ทุกคนจะอยู่เป็นเพื่อนหนูเองนะ
<laughs> 여럿이 모일 수록 힘이 된 다는 게
อืมนี่น่าจะเป็นฉากที่ทุกคนพูดถึงสินะ
바로 이 런 거 지?
적이 누구든 우리가 있는데
ไม่ว่าจะเป็นศัตรูแบบไหน
뭐가 걱정이야?
ขอแค่มีพวกเราอยู่ก็ไม่ต้องกลัวแล้วล่ะ
나도 마침 이 섬의 적이 얼마 나 강한지 알고 싶 었어.
พอดีเลยฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าศัตรูบนเกาะนี้จะแข็งแกร่งสักแค่ไหนเชียว
가자.
อาโจไปเถอะ
준비됐어.
มีฉันอยู่ที่นี่ทั้งคน
여러분, 그러지 마세 요.
ทุกคนอย่าพูดแบบนี้สิ
도도 대마왕 은
ถ้าเกิดมีโดโดคิง
그 냥 클레와 대 화하려는 걸지도 모르잖아 요.
อยากจะเชิญคีไปคุยที่บ้านของเขาด้วยเจตนาดี
아니면,
หรือว่าอาจจะใช่ไหมล่ะ
아, 이 미 클레를 인정 했을지도 몰라 요.
ไม่แน่เขาอาจจะยอมรับคีแล้วก็ได้นะ
컬레를 인정해 줄 까?
เขายอมรับคีหรอ
안 해줄 이유 있어?
ทำไมถึงไม่ยอมรับล่ะ
클레는 지금까지 잘해왔 잖아.
คีตั้งอกตั้งใจแล้วก็ทำได้ดีขนาดนี้
진짜?
อาจินจ้าใช่แล้วค่ะ เขายอมรับ เออ คีเป็นเพื่อนตัวน้อยที่ดีที่สุดเลย
그럼 클레 간다.
อืม งั้นคีก็ลุยเลยนะ
장치 따 위 눌러버 려!
ระเบิดมันเลยลูก กดปุ่ม นี่แหละ
아!
อุ้ยมีคนอยู่ในนี้เหรอ อุ้ยมันเหมือนของคีเลยอ่ะ
어... 어...
เฮ้ย วิระเบิดเต็มเลย
오.
โอ้เสียงดีลูก นี่ อะไรเนี่ยอันนี้เวอร์ไปละ เลเซอร์ เป็นระเบิดเต็มเลยล่ะ
이건
นี่มันเดี๋ยวก่อนนะ
잠깐 혼란스러워.
ฉันงงไปหมดแล้ว
이게 뭐지?
นั่นมันอะไรกันแน่
섬 전체가 배리어 밑에 숨겨져 있 는
ทั้งเกาะเป็นเหมือนกล่องของขวัญขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ภายใต้บาเรียพลังงาน
거 대한 선물 상자 같아 요.
저기 뭐가 있 는 것 같은데
ตรงนี้เหมือนจะมีอะไรไม่ไปดูกันหน่อยหรอ
가 서 볼래?
응, 볼래.
อืม ไปสิ อุ๊ย มีบันทึกด้วย
사악한 붉은 소녀여, 드디어 왔 구 나.
เด็กน้อยสีแดงที่ชั่วร้าย ในที่สุดก็มาถึงแล้ว
기다리 느라 얼마나 지루 했는지 아느 냐?
ฉันรอคอยเธอมานานแล้วล่ะ รอจนเบียดแทบตายอยู่แล้ว
감히 나 도 도 일 족의 통치 자
เธอกล้ามาเผชิญหน้ากับฉันโดโดคิงผู้นำของตระกูลโดโดแคน
도도 대마왕을 만나 러 오다 니 그 용 기를 높이 사겠다.
ช่างกล้ายิ่งนัก อุ๊ยแม่มันปะ
용기 는 가장 하 나
แม้ว่าความกล้านี้จะควรค่าแก่การชื่นชม
이 제는 무의미하 지.
แต่มันก็ไม่ได้มีความหมายแล้วล่ะ
왜 냐하면
เพราะ
도도 대마왕은 바로 나!
เพราะว่าโดโดคิงก็คือแม่เอง
네 엄 마 앨리스이기 때문 이지.
อลิสของลูกไงล่ะจ๊ะ อุ๊ย ทุกคนเดาถูกด้วยแฮะว่าเป็นแม่นาง
어라,
ฮะ
엄마!
แม่คะ โอมา
앨리스라면
อลิส
바로 그 티바트 유람 가 이드의 저 자?
คนที่เขียนหนังสือ เรื่อง อ่า หนังสือนำเที่ยวแต้แวดน่ะหรอ
클 레, 그리고 클 레와 함께 이 섬에 와준 여러분,
สวัสดีจ้ะครี แล้วก็ทุกคนที่ผ่าน
안 녕!
พาคีมายังเกาะนี้นะ
어때?이 섬에 서 재밌게들 놀 았어?
เป็นยังไงมั่ง เกาะแห่งนี้เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ
여 름 햇 살과 해변.
แสงแดดในฤดูร้อนและชายหาดอืม
음, 괜 찮은 휴가였 지?
ตรงนี้ต้องเป็นการพักร้อนที่ไม่เลวละสิ
찾아도 소용없 어.
พวกเธอไม่ต้องตามหาหรอก
난 거기 없 으니까.
ฉันไม่ได้อยู่แถวนี้เออแถวนั้น
그 앞 에 말하는 기계가
เครื่องที่อยู่ข้างหน้าของพวกเธอมันคือเครื่อง
바로 엄마의 사랑 을 전하 기 위해 내가 발 명한
แผ่นเสียงของอลิส
앨 리스 축음기 야.
ที่ฉันประดิษฐ์ขึ้นมาเอง ใช้เพื่อสื่อความรักของแม่ยังไงล่ะ
오, 이 거 정말.
โอ้ นี่มันช่าง
어, 어머,
เอ๊ะ
모두 놀랐 지?
คงไม่ได้ทำให้ทุกคนกลัวหรอกใช่ไหม
<laughs> 미안, 미 안.
ขอโทษด้วยนะคี
우리 클 레가 워낙 조그 만 장난 감 갖고 노는 걸 좋아하거 든.
น้อยของแม่ชอบเล่นของเล่นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในฐานะแม่
엄 마로서 당연히 응원해줘 야 지.
ก็ต้องสนับสนุนเธอสิ
으이, 이 장난감들이 뭐가 조금 해?
ของเล่นพวกนี้มันชิ้นเล็กชิ้นน้อยตรงไหนกันดิ
엄 마.
อมมะ แม่ของคี
만 날 수 없는 건 아쉽지 만 늘 그래왔 던 것처 럼 멀리서 바 라보 며 모두 를 지켜줄 게.
น่าเสียดายที่เราไม่ได้พบกันจริงๆ แต่ฉันจะคอยจับตาดูทุกการเคลื่อนไหวของพวกเธออยู่ห่างๆ เหมือนอย่างกับว่า เหมือนกับที่ฉันเคยทำมาตลอด
앨리스 씨였다니.
เป็นคุณอลิสจริงๆด้วย
방심했 군.
ฉันประมาทเกินไปอีวะ
어?
เอ๊ะ
에?
อะไรน่ะ
멀리 떠난 엄마가 왜 이렇 게까지 해 서 바다 위에 낙원을 만들려 는지
ทุกคนอาจจะคิดว่าแปลกเพราะอะไร แม่ที่อยู่ไกลบ้านอย่างฉันถึงใช้เวลามากมายในการสร้างสวนน้ำแบบนี้
다 들 의 아 하지? 딩동댕!정 답이야!
ปิ่งปองแป้ง ถูกต้องแล้วล่ะ
<laughs>
ฉันเคยไปเกาะพวกนั้น
어, 나 도 그 섬에 가봤는 데
แล้ว
고대 유적과 특 수한 지형이 마음에 들어 서
ฉันก็ชอบซากปรักประพังโบราณแล้วก็
이 행복을 다 같이 나누 면 좋겠 다 싶어 준 비해봤어.
ภูมิประเทศที่เป็นเอกลักษณ์ของมันมากเลย ฉันเลยจัดเตรียมของพวกนี้ไว้เพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขกันยังไงล่ะ
아하하, 클 레 엄마 도 무 진장 자유 로운 사람 이구나.
<laughs> แม่ของคีดูเป็นคนที่รักอิสระมากเลยนะ
하하.
<laughs> 아, 누가
<laughs> มีคนนินทาฉันใช่ไหม
내 흉 보고 있 는 건 아 니지?
어? 어, 아,
ฮะ มันมัน
아, 아니 야.
ไม่ซะหน่อยนี่เธอแอบฟังเราอยู่งั้นหรอ
어, 우 리 얘 기
아니, 그럴 필요 없을 걸.
ไม่ต้องคิดมากขนาดนั้นหรอก
무슨 뜻이야?
หมายความว่ายังไงคะ
클레 엄마 앨리스 아 줌마는 못하는 게 없는 신비 로운 마녀 거든.
อลิสของแม่คีน่ะเป็นแม่มดที่ลึกลับและทรงพลัง
그 러니 놀랄 것도 없지.
ไม่ต้องแปลกใจไปหรอก เธอเป็นคนแบบนี้แหละ
그 편지는 어떻게 된 건 지,
พวกเธอคงกำลังคิดว่าเรื่องในจดหมายคืออะไรกัน
배와 부 표 그리고 배리어 는 또 뭔지
เรื่องเรือพวกนี้มันอะไรกัน
분 명
แล้วก็ยังมีเรื่อง
궁 금해 하고 있 겠지?
ทุ่มลอยกับบาเรียพลังงาน
음, 사 실 나도 너무 과한가 싶었지 만
ตอนแรกฉันก็คิดว่ามันต้องใช้ความพยายามมากเกินไป
이 렇게 해 야만
แต่ว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะเชิญทุกคนมาที่นี่ได้ถูกไหมล่ะ
여러분 을 여기 로 부를 수 있잖 아. 안 그래? 그 섬엔 많은 이야기가 숨겨져 있어.
เกาะน้ำเออเกาะนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายทั้งชาวพื้นเมือง
원 주 민,남타 선, 의 문의 기계, 수많은 우연이 모 인 곳인데
ซากเรือ หุ่นยนต์ลึกลับความบังเอิญมากมายมารวมกันที่นี่
이용하지 않으면 아깝 잖아.
ถ้าฉันไม่เตรียมการอะไรสักอย่างมันก็คงเป็นเรื่องน่าเสียดาย
편지를 받은 모두가 거기 모여 있 겠지?
ให้ฉันเดาดูสิ ทุกคนที่ได้รับจดหมาย
케이아 씨, 다이루크 씨,
น่าจะอยู่ที่นี่กันหมดเคยะ
레 이저 군,
เดลุกเลเซอร์
진 씨,
จีน บาบาร่า
바바라 양. 음,
แล้วก็
똑똑하고 믿음 직스 러운 알베 도,
ยังมีอาบิโดน้อยที่ฉลาดหลักแหลมและพึ่งพาได้แล้วก็
그리 고 신 비한 여행 자와 그의 친구
นักเดินทางลึกลับ
페 이몬.
กับเพมอน เพื่อนตัวน้อยของเธอ
모 두 클레와 함께 했 으면 하는 마 음에서 초 대했 어.
พวกเธอทุกคนได้รับคำเชิญจากฉันในการเดินทางเป็นเพื่อน
우리 클 레와 멋진 여름을 보내줘서
ครีขอบใจทุกคนมากนะที่ทำให้ลูกสาวของฉันมีความ
고 마워.
เออ มีฤดูร้อนที่น่าจดจำทุกอย่างบนเกาะแห่งนี้คือของขวัญแทน
섬에 있는 건 모 두 내 가 주는 선 물이야. 다시 한 번 고마워.
คำขอบคุณจากฉันขอบคุณทุกคนมากที่อยู่เป็นเพื่อนเธอ
이 걸 듣고 있을 때쯤 이면 난 다른 곳을 여 행하고 있겠지?
แต่เมื่อพวกเธอได้ยินเสียงบันทึกนี้ ฉันคงได้ออกเดินทางไปดินแดนอื่นแล้วล่ะ
여행하는 삶이 정신없기도 하 지 만
ชีวิตของนักเดินทางก็เร่งรีบและน่าสนใจแบบนี้แหละ
정 말 즐거 워. <laughs> 거기에 있는 여행자 도 아 마 공 감할 거 야.
ลองถามนักเดินทางที่อยู่ข้างๆพวกเธอดูก็ได้นะ
앨리스 씨가 너무 바 빠서 클레 랑 못 놀 아주 니 까
เพราะคุณอลิสยุ่งมากจนไม่มีเวลาอยู่กับเอออยู่เป็นเพื่อนกับคลี
이런 일을 계획하 신 건가?
คุณจึงได้ทำเรื่องทั้งหมดนี้งั้นหรอ
아니야, 엄마 는 원 래 이래.
ไม่ใช่นะ แม่ขาก็เป็นแบบนี้แหละ
혹시 엉 뚱한 생각을 하고 있을까 봐 한 마디 보태 자면
ถ้าทุกคนต้องการหาความหมายที่ซ่อนอยู่ในเรื่องทั้งหมดนี้
여 러분 이 생각하는 것 처 럼 복잡한 상황은 아 니라고 말해주고 싶네.
ฉันบอกได้เลยว่า สถานการณ์มันไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คนคิดหรอกนะ
내가 몬드를 좋아 하는 이 유는
เหตุผลที่ฉันชอบเมืองมอนสแตท
자유 때문이야.
ก็เพราะว่าอิสระ
자유 가 바로 우리 모녀의 소망이거 든.
เป็นสิ่งที่เราสองแม่ลูก ปรารถนา
내 소망은 간 단해.
ความปรารถนาของฉันง่ายมาก
클 레가 원한 다면 뭐든 하고 어디든지 갈 수 있는 호 기심 많고 상냥한 사람으로 자랐으 면 좋겠 어.
ฉันอย่างฉันหวังว่าสักวันคีจะเติบโตไปด้วยหัวใจอยากรู้อยากเห็น และมีความเมตตา เธอสามารถทำอะไรก็ได้และไปที่ไหนก็ได้ตามใจเธอต้องการ
그렇구 나. 이게 바로 앨리 스 씨의 스 타일인데
ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้ นี่มันเป็นสไตล์ของคุณอลิสจริงๆนั่นแหละ
내가 오 해했네.
ขอโทษนะ ฉันเข้าใจผิดไปเอง
정말 개성 강한 엄 마 네.
เป็นคุณแม่ที่พิเศษไม่เหมือนใครเลยนะ
응, 세상에 서 제일 좋 은 엄마야.
ใช่แล้ว แม่ขาเป็นแม่ที่ดีที่สุดในโลกเลย
엄마, 클레 이번에 물 고기도 잡고
แม่ขาครั้งนี้เราได้จับปลาขับเรือว่ายน้ำ
배도 타고 어,
และสนุกตั้งหลายอย่างเลยนะ
수 영도 하면 서 많이 많이 모두 다 너무
ทุกคนน่ารัก
너무 좋아.
กับ
클레한 테도 엄 청 잘해줘.
หนูสุดๆเลย แถมยังใจดีสุดๆอีก
다음 엔 엄마 도 여기 같이 와서 놀 자.
คราวหน้าแม่ขาต้องมาด้วยนะ แล้วเรากลับมาเล่นที่นี่กันใหม่
정말 자유로운 영 혼을 가진 모 녀군.
สองแม่ลูกมีจิตวิญญาณอิสระเหมือนกันสินะ
여름이라.
ฤดูร้อน เมื่อพูดถึงฤดูร้อนตอนที่แม่ไปเกาะนั้น
그러고 보 니 내가 그 섬에 갔 을 때 도 여름이었 지.
มันเป็นฤดูร้อนพอดี
해변에 앉 아 바다 위로 일렁거리는 파도 소리를 들으 니 클레 가 생각났 어.
แม่นั่งอยู่ที่บนชายหาด ฟังเสียงคลื่นที่ซัดเข้ามากระทบเท้าของแม่ แม่ก็คิดถึงลูกขึ้นมา
클레야, 넌 여름에 태어났단다?
เคล หนูเป็นเด็กที่เกิดในฤดูร้อนเป็นของขวัญจากทะเลและสายลม
바 다와 바 람이 준 선물 이지. 태 어나 준 게 너무 고 마워 서
แม่ขอบคุณจริงๆที่หนูเกิดมา
엄 만 너에게 선물을 하 고 싶었 어.
แม่ก็เลยอยากจะให้ของขวัญบางอย่างกับหนู
그래 서 이 섬의 고 대 유적 을 여름 낙원으로 개 조하고
แม่ก็เลยตกแต่งเกาะแห่งนี้ เปลี่ยนซากปรักผักพังให้กลายเป็นสวนสนุกในฤดูร้อน
도도 대마왕의 이름으로 널 부 른 거야.
และในฐานะโดโดคิงเชิญลูกมา
다른 세계의 전설엔
ในตำนานอีกโลกหนึ่งมีเกาะมหัศจรรย์แห่งหนึ่ง
금 사 과라는 이름의 기 적의 섬이 있어.
ที่ตั้งชื่อตาม
여 러 이름으 로 불리지 만 거기 엔 사 람들의 아름 다운 환 상이 담 겨 있 지.
แอปเปิลทองคำ มันมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปทำให้ผู้คนจินตนาการถึงความฝันที่สวยงาม
엄마는 그 이야기 를 좋아해 서
แม่ชอบตำนานนั้นมากเลย
너한테 도 그 아름다 움을 느끼게 해 주고 싶었 어.
และหวังว่าลูกจะได้สัมผัสกับสิ่งมหัศจรรย์ทั้งหลายใน ตำนานเรื่องนั้น
그래 서 푸른 바다와 진주 처럼
เพราะงั้นแม่ถึงมอบน้ำ
맑 고 고 운 모래, 신비 한 낙 원,
ทะเลสี คราม หาดทรายขาวดุจไข่มุก และสวนสวรรค์แห่งนี้ให้ลูก
그리고 널 사랑하는 사람들을
และคนที่รักลูกทั้งหลาย
선물한 거 란다.
อืม อ๋อ โอ้ย จึงซึ้งหนึ่ง
그래 서 수정이
คริสตัลก็เลยมีแค่สามสีงั้นเหรอ
꽃잎 같은 연한 빨간색,
สีแดงอ่อนเหมือนกลีบดอกกุหลาบสี
파도 같은 하늘 색, 낙엽 같은 연노란색,
ฟ้าอ่อนเหมือนเกลียวคลื่นสีเหลืองอ่อนเหมือนใบไม้ฤดูใบไม้ร่วง
이 렇게 세 개였군 요. 아마 앨리스 씨에 겐
บางทีในความคิดของอลิส
이 섬 이 자연이 준 네 번째 수정 일 거야.
เกาะนี้คงเป็นคริสตัลที่
바다 한가 운데 식물로 뒤덮인
สี่ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
에메랄드 빛 여름의 수정.
เกาะกลางทะเลที่ปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด เปล่งประกายสีเขียวมรกตราวกับคริสตัลฤดูร้อน
클레아, 넌 엄마를 닮아 다 른 사 람보다 오래 사 는 종족 이란 다.
คลี หนูเองก็เป็นเหมือนกับแม่ เผ่าพันธุ์ของเราเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีอายุยืนยาวกว่าคนทั่วไป
우리에게 있어 시 간은 지나가는 바람이 지.
สำหรับเราแล้วเวลาก็เปรียบเสมือนลมกระโชกแรง และเมื่อลมมันพัดมันก็จะสิ้นสุดลง
이렇게 긴 삶 속에 서 아이에 게
ในช่วงชีวิตที่ยืนยาวแบบนี้
부모란 인생 의 첫 고리일 뿐이 야.
พ่อแม่ก็เป็นเพียงตัวเชื่อมตัวแรกของลูก
헤어지 고 싶지 않더라 도
ถึงเราจะไม่อยากแยกจากกันแต่สุดท้ายลูกก็ต้อง
언젠 가 너 자 신만의 길을 갈 거고.
เดินไปตามเส้นทางของลูกเอง
클 레아, 엄 마는 항상 널 사랑한 단 다.
คลี แม่จะรักลูกตลอดไป และนอกจากแม่แล้วยังมีคนอื่นมากมายที่รอ
하지 만 네 곁 엔 엄마 말고도 많은 사람이 있어.
อ่า ที่คอยอยู่เคียงข้างลูก
너와 함께 해주는 친 구,
เพื่อนที่อยู่เคียงข้างหนูอาจารย์ผู้สั่งสอนหนู
널 가르쳐주 는 선생 님, 이 상한 걸 알면 서도
คนที่รู้ว่าเกาะนี้เต็มไปด้วยสิ่ง
널 위해 섬에 남아준 사람 들.
ปริศนามากมาย แล้วก็ยังเต็มใจอยู่เป็นเพื่อนหนูต่อไป
여 름은 모두의 것이야.
ฤดูร้อนเป็นของทุกคน
설 령 일 상이 변 하 고 아무리 많은 일이 일 어나도
ไม่ว่าชีวิตนี้จะเปลี่ยนไปยังไง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในปีนี้
여 름은 사 라지지 않 지.
ฤดูร้อนก็จะไม่มีวันหายไป
사랑처 럼 말이야.
เช่นเดียวกับความรักระหว่างคน
앞으로 어딜 가든 이렇게 많은 사람이 널 아 껴준 다는 걸
แม่หวังว่า อ่าไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ไหนก็อย่าลืมว่ามีคนมากมายในโลกที่รักหนูนะ
잊 지 마렴. 아 참,
อ่ะอีกอย่าง
집에서 도 알 베도 오빠 말 잘 듣 고
หนูต้องเชื่อฟังพี่อาเบโดนะ
엄마가 종종 보 러 갈 거 야.
แม่จะกลับไปเยี่ยมหนูบ่อยๆ ที่จริงแล้วทุกครั้งที่แม่มีเวลาแม่ก็แอบกลับไปเยี่ยมคลี
어, 실은 가끔 몰래 들어가 서 클레와 모두를 지 켜보기 도 한단 다?
กับทุกคนประจำอีอี แต่ไม่มีใครรู้ใช่ไหมล่ะ
아무도 몰 랐지?
그대로네요, 앨리 스 아줌 마.
ยังเหมือนเดิมเลยนะ นาอลิส เอ้า ทำไมนาอลิสมันรู้จักกันหรอ
으, 알베도 저 자 식!
อาบิโดคงไม่รู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกหรอกใช่ไหม
처 음부터 알 고 있던 거야?
어, 어, 시 간이 다 됐네.
อี อ๋อ เวลาใกล้หมดแล้ว
얘기 는 여기까 지 하자.
งั้นก็พูดแค่นี้ก่อนแล้วกันจริงสิ
아, 맞 다. 내가 힘 들여 만든 곳이니 까
ฉันก็พยายามอย่างมากในการทำเรื่องนี้ ทุกคนต้องสนุกให้สุดเหวี่ยงไปเลยนะ
마음 껏 즐기 렴. 그럼 친구들,
ถ้างั้นทุกคนและคี
그리 고 우리 예쁜 클 레,
รูปลักษณ์ของแม่
다 음에 보 자.
ไว้เจอกันครั้งหน้านะจ๊ะ จุ๊บ
엄마 안녕.
แล้วเจอกันนะคะแม่ โอมาอันยอง ดูเหมือนเคียจะมีความสุขมากเลยนะ
<laughs> 대 마 왕의 엄 마였다 니.
โดโดคิงก็คือแม่ขาหนูไม่รู้ว่าทำไมแต่หนูมีความสุขจังอี
뭔지 모 르겠 는 데 기분이 좋 아. 몬드 정문을 폭 파한 엄 마 든
ไม่ว่ายังไงแม่ขาที่ระเบิดประตูเมืองมอนสแต็ก
감금 된 엄마 든 이 상한 편 지를 준 엄 마든 클레 는 다
แม่ขาที่กักบริเวณคี หรือจะเป็นแม่ขาที่เขียนจดหมายประหลาด
좋아.
คีก็รักหมดเลย หมดระเบิดประตูเมืองเลยเหรอ
전혀.
คีรู้สึกเหงาหรือเปล่า
엄마 는 최 고의 마녀 라
ไม่เหงาหรอก
어디에 있든 클레랑 함 께 해주 거 든.
เพราะแม่ขาของหนูเป็นแม่มดที่ทรงพลังที่สุด
그러 니까 전 혀 외 롭지 않아.
ไม่ว่ายังไงคีก็จะอยู่ที่ไหน แม่ขาก็จะอยู่เคียงข้างคีและจะไม่มีวันทำให้คีเบื่อ แม่คีนี่ก็คืออันนี้ไหมวิดเฟรมใช่ไหม
클 레 는 엄마가 제
คีรัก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 แม่ขาที่สุดเลย
일 좋 아. 명예기사 오빠 는 클레 가 좋아?
พี่อัศวินผู้มีเกียรติ พี่ชอบหนูไหมว้าย เอฟ บี ไอ นะลูก
클레 도 좋아 해.
อืม หนูรักพี่เหมือนกัน
여기서 클레 랑 많
พี่ต้องเล่นเป็นเพื่อนคีอยู่ที่นี่จน
이 놀 자. 안 그럼 엄마가 실망 할 거야.
จุใจเลยนะ ไม่งั้นแม่ขาจะผิดหวัง
아직 통 통폭탄 많아.
หนูยังมีจัมปี้ดัมปี้เหลืออีกเยอะเลย
그리고 도도코 도
หนูเอา
헤 엄도 치고
โดโดโคมาด้วยนะ
물고기도 폭파시키 러 가자.
หนูจะพาพี่ไปว่ายน้ำแล้วก็ระเบิดปลาอีก
<laughs> 클레랑 함께 라면 즐겁 다니까.
อยู่กับเธอทีไรก็มีเรื่องสนุกทั้งนั้นเลยนะครีใช่
자, 빨리 와!
เอ รีบมาสิ เปลี่ยน skin เลย มันต้องมี skin เซอร์ไพรส์แล้วจังหวะนี้
클레 기다리게 하지 말 고
อย่าให้คีรอนานเลย
우리 도 빨리 가 자.
พวกเรารีบไปกันเถอะ ไปดูการทำข้าวบอดเอาไปรู้อะไรวะ อุ้ยเสร็จแล้วหรอ ในการท้าทาย อ๋อ อันนี้เป็นกิจกรรมใหม่นะคะ เข้ามาเนาะ โอ้ เรารีวิวในเรื่องนะคะ ไม่ได้รีวิวกิจกรรม เอางี้รอด ความสวยนะคะ จบแล้วหรอ แค่นี้หรอทุกคน เฮ้ย มีคนทายถูกด้วยเป็นแม่อลิส เพราะว่าไปอ่านในกลุ่มมาเหมือนกันนะคะ ว่าแม่อลิสอาจจะเป็นคนทำนะคะ อุ้ยโลด แม่นางอลิสนี่มันเป็นคิมสันใช่ไหม คิมสันเฟรมนี่ใช่ปะ เออ เลิศ แม่มดไฟเหรอ อยากรู้จังถ้ามาเป็นตัวแล้วจะเทพขนาดไหนนะคะ
을 너무 많이 가져왔 나?
อ่ะ โอเค สำหรับนะคะ ซัมเมอร์หันษากับเกาะมหัศจรรย์ฉากที่สี่นะคะ ปริศนาทั้งหมดก็ได้คลี่คลายแล้วนะคะ ว่าสุดท้ายนะคะ แม่ของครีนะคะ ก็เป็นคนจัดฉากขึ้นนั่นเองนะคะ
성 안 폭탄 투 척,
ก็ มันแบบว่าเหมือนทำมาให้กำลังใจคนเล่นด้วยนะ
감 금 실 행,
ถ้า
폭탄 의 사 랑 보 상,
ถ้าเราอ่านดีๆแล้ว คิดลึกๆนะคะแบบว่า
진입 문,
ปีนี้ก็เป็นปีโควิดอะเนาะฤดูร้อนมันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ว่า
산 불 방 화, 클 레 극 장.
ความรักระหว่างคนมันก็ยังอันนี้นู่นนี่นั่นนะคะอย่างที่แม่คีบอกไปเนาะ
이게 바 로 클 레의 기사 단 생존 수칙이야.
อืม อ่ะ นั่นแหละ อ่ะ สำหรับ quest นี้ patch นี้น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้เนาะคงไม่มีอะไรมาละเดี๋ยวถ้ามีก็จะมีคลิปตามมานะคะ
폭 탄을 너무 많이 가 져 왔나?
โอเค ก็ถ้าวันนี้พูดอะไรผิดไปหรือว่าอ่านตรงไหนผิด อ่านเร็วก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ก่อนหน้านั้น หนึ่ง สอง สาม สามารถย้อนดูได้ที่ช่อง AjumMa Channel ได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง AjumMa Channel ด้วยนะคะ
클레랑 같 이
และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
물 고기 폭 포하러 갈래?
อันยอง
걸리 면 하루.